จุดสิ้นสุดและล่มสลายของตระกูลฮุนเซนใกล้เข้ามาถึงแล้วหรือเปล่าครับทุกคน เพราะว่าเหตุการณ์ประท้วงแบบนี้ จริงๆแล้วในเขมรเกิดขึ้นได้ยากมากนะครับผม หากจะมีการประท้วงก็จะประท้วงอยู่ในต่างประเทศนะครับ ถ้าประท้วงในเขมรก็คือต้องเป็นการประท้วงในรูปแบบของสนับสนุนนะครับ แต่เมื่อวาน เมื่อวานซืน ก็สองจุด และวันนี้อีกจุดหนึ่งฮะในการลุกฮือขึ้นมาประท้วง ตรงนี้สีหนุวิลครับสดๆร้อนๆนะฮะ สีหนุวิลกำลังมีการประท้วงนะครับ เหมือนกับว่าเถ้าแก่จีนเอารัดเอาเปรียบ แรงงานเขมรที่อยู่ตรงนั้น รวมถึง อ่าเขมรที่เป็นมุสลิมก็ถูกเหยียดเชื้อชาติที่เขามาจาก อินโดนีเซียอะไรเงี้ย ก็มารวมตัวผนึกกำลังประท้วงครับตอนนี้ ถือว่าสถานการณ์ก็มีโอกาส บานปลายได้นะครับทุกคน มีโอกาสบานปลายได้ เนื่องจากเมื่อ เมื่อวานวันถึงเมื่อวานมีการประท้วงที่โรงงานแห่งหนึ่งนะ มีคนหลายพันคนปิดถนนเลยครับ และก็ทำให้อีกที่จุดนี้ก็เกิดขึ้นอีก นั่นแสดงว่า คนเหล่านี้ เริ่มกล้าหรือว่าเริ่มหมดความอดทนต่ออำนาจของฮุนเซน ต่อการบริหารประเทศที่ นับวันทำให้ประชาชนนั้นอดอยากนะครับ ตัวเองมั่งคั่งร่ำรวยเอานายทุน ต่างชาติเข้ามา ลงทุนและก็ กอบโกยทรัพย์สิน แต่ปล่อยให้พี่น้องประชาชนตาดำๆ ก็รับค่าแรงวันละร้อยยี่สิบ ร้อยห้าสิบบาทนะครับ นำซ้ำ ยัง หลอกให้แรงงานกัมพูชาที่อยู่ในไทยกลับไปหลายแสนคนนะครับ ไปตกงาน ไปรับค่าแรงที่แตกต่างจากไทย เกินครึ่ง ได้จากไทยสามสี่ร้อยห้าร้อยแล้วแต่คนคนอยู่นานก็จะเป็นร้อยเป็นพันก็มีแต่กลับไปรับ ร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบร้อยแปดสิบอย่างเงี้ย มันก็เกิดความไม่พอใจตั้งแต่ไปไปถึงแล้วเพียงแต่ว่า ช่วงเวลานั้น ยังอยู่ในการปลุกระดม รักชาติคลั่งชาติก็เลยไม่มีใครออกมาแบบเนี้ย ตรงเนี้ย มันก็คือจุดเริ่ม จุดเริ่มที่เหมือนกับชิมลางบอกหลายๆคนให้รับรู้ในประเทศที่ใครก็ตามที่ มีแนวทางเดียวกัน เจอผลกระทบด้วยกัน ออกมาประท้วงเพราะว่าการประท้วงที่โรงงานเมื่อวานนี้ก็บอกแล้วส่งสารถึงรัฐบาลว่าถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลง ไม่มีการ ขยับค่าแรงให้พวกเขาพอใจพวกเขาจะออกมาประท้วงทั่วประเทศ จุดเริ่มต้นอาจจะใช่เรื่องค่าแรงแต่ผมเชื่อเหลือเกินมันบานปลายได้ถ้า มวลชนมันมากพอนะครับ และนี่อีกจุดหนึ่งนะสีหนุวิล นะครับ สีหนุวิลจริงๆแล้วเป็นเมืองเมื่อย้อนไปหลายปีก่อนก็เป็นเมืองที่ เป็นความหวังนะ ของ อ่า เขมรเลยแหละเนาะเหมือนกับ มองเหมือนกับอ่าเขาเรียกอะไรเหมือนชลบุรีเหมือนอย่างนี้เลยเนาะ ในความคิดของพวกเขานะ เขาจะให้มันแบบสุดยอดแบบนี้เลย แต่ว่าไปไปมาๆนายทุนจีน ที่เขาไปลงทุน และนักลงทุนต่างชาติก็เหมือนกับโดนกดเหมือนกันนะครับคนที่อยู่ได้ก็คนที่แบบว่า หยิบยื่นนะฮะ เงินทองให้ฮุนเซน อย่างพึงพอใจส่วนคนที่ มาแบบว่าลงทุน ทั่วไปนะเหมือนชาวต่างชาติมาลงทุนทั่วไปก็จะถูกฮุนเซนกดขี่จนสุดท้ายก็ถอนทุนออกไปนะครับหลายตึกจะเป็นตึกร้างทุกคนก็เห็นนะหลายตึกก็จะเป็นตึกร้างตรงนั้น ส่วนคนที่อยู่ได้ก็แน่นอนในเมื่อ เอาผลกำไรแบ่งให้ฮุนเซนเยอะพวกเขาก็จะได้กำไรเยอะก็มากด ของเรื่องของแรงงานนะคนที่อยู่ในพื้นที่นะฮะและก็เบียดเบียน ชาวบ้าน ที่อยู่เดิมตรงนั้น ถึงวันนี้มันเหมือนกับ ความอดทนมันสิ้นสุดลงเนาะ ความอดอยากมันเริ่มเข้ามาคุกคามชีวิตพวกเขา แน่นอนแหละคนเราต้องดิ้น ก็ออกมาประท้วง ออกมาประท้วงวุ่นวายกันเลยฮะ วุ่นวายกันยกใหญ่ ผมว่าผลพวงเหมือนกันเหตุการณ์เมื่อวานเมื่อวานซืนก็ทำให้ กระตุ้นจุดตรงนี้เหมือนกัน เริ่มออกมาได้ กล้าออกมาแล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะมีจุดอื่นอีกที่จะแผงฤทธิ์ นะฮะ ถ้าหลายๆจุดออกมาหลายจุดออกมาทีเนี้ย ความกลัวจากใจพวกเขาจะหายไป อันไหนที่ ทำให้ให้พวกเขารู้สึกว่า มันปิดกั้น ความเจริญ การมีอยู่มีกินของพวกเขา เขาจะขจัดนะครับทุกคน มันอยู่ที่มวลชนอยู่ที่ ผู้นำนะฮะของมวลชนเนี่ยจะมีความกล้าอะไรก็รวบรวม ผู้คนได้มากน้อยแค่ไหนนะฮะ เพราะลึกๆไม่ลึกๆหรอกผมว่านะเยอะแยะมากมายที่จิตใจของคนเขมรหลายคนถูกกดขี่เอาไว้ แบบอย่างเช่นแรงงานเขมรที่มาอยู่ในไทยที่หลายคนที่ไม่เลือกกลับไปเพราะพวกเขาไม่อยากไปสนับสนุน ฮุนเซน ไม่อยากจะไป สรรเสริญอำนาจที่ฮุนเซนมีเขาก็เลือกไม่กลับไปก็มีสองสามคนนะที่ออกมาแบบต่อต้านเลยแหละด่าแล้วก็พูดความจริงเลยว่าฮุนเซนเป็นยังไง นะครับ ถ้าคุณไม่ยอมเขาคุณไม่ทำตามเขาคุณก็จะโดน คนเหล่านี้เขาเลือกไม่กลับ บางคนก็ไม่อ่านไม่ได้ออกมาพูดและคนที่กลับไป คนที่หลงเชื่อ ก็ไปเจอเหตุการณ์ อย่างที่ผมพูดแต่ต้นว่าโดนหลอกเอาค่าแรง บอกว่ามีงานค่าแรงดีงู้นนี้ไปถึงแล้วไม่ใช่ ทำให้เขานั้นตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก วันนี้ใครก็ตามที่สามารถพาพวกเขา ลุกฮือหรือว่าโค่นล้ม เชื่อเหลือเกินว่าพวกเขากล้าแน่นอนคนเราเวลาอดอยากหิวโหย ถึงตาจน อะไรก็ไม่กลัวทั้งสิ้นนะ สุดท้ายปากท้องก็สำคัญที่สุดครอบครัวก็สำคัญที่สุด เมื่อ ฮุนเซนไม่สามารถมองเห็นความ ยากลำบาก ของประชาชนแม้จะมองเห็นไม่สนใจอะไรเงี้ย มันอะไรมันก็เป็นไปได้หมดแล้วครับทุกคนเนาะเพราะว่าตระกูลนี้ร่ำรวยมั่งคั่งใครก็รู้เนาะเขาสืบอำนาจมา สี่ห้าสิบปี โดยไม่มีใครเข้ามาแทรกแทรกแทรกแซงได้เลยเนาะไม่มีใครก้าวขึ้นมาทัดทานเขาได้เพราะฉะนั้นอะไรที่เขาอยากให้เป็นเขาก็สามารถ เขียนไว้ได้หมดแหละเนาะ เขาก็ชี้ได้หมดแหละว่าจะให้เป็นยังไงต้องการอย่างไร แล้วคนที่มีอำนาจแบบนี้ทุกคนคิดว่าเขาอยากจะ ให้คนในประเทศฉลาดไหม ไม่อะ ถ้าคนฉลาดก็คุมยากนะครับแล้ว อะไรที่ปิดกั้นได้สุดก็การศึกษาความยากจนความเท่าเทียมเหล่านี้ เขาต้องทำให้ แต่ละจุดนะ ให้มันมีไม่มีความเท่าเทียมให้กำลังของคนที่มาต่อสู้มาทัดทานอำนาจของเขานี่อ่อนแอที่สุด นะครับ ส่วนคนที่แบบว่ามีความรู้ก็ ผลักดันออกไปอยู่ต่างประเทศ เพราะว่ามันไม่มีกำลังพอที่จะมาต่อสู้เขาเพราะฉะนั้นมวลชนมันก็อ่อนแอเขาก็ควบคุมได้แต่ว่าจากนี้ไปนะ อยู่ที่คนเขมรแล้วล่ะว่าจะเลือกยังไงนะครับเขาจะต่อสู้หรือว่าทำอะไรยังไง แต่ที่เรารู้สิ่งแบบนี้เรื่องราวแบบนี้ มันเริ่มเกิดขึ้นโดยที่ เมื่อก่อนเกิดขึ้นได้ยากมากแต่ตอนนี้เหมือนมีคนกล้าผมว่า อาจจะเป็นแผนยุทธศาสตร์ก็ได้ให้เริ่มต้นจาก สิ่งอื่นเพื่อเบี่ยงเบนความ สนใจ และก็อาจจะนำไปสู่การรวมตัวและก็ลุกฮือเหมือนที่เนปาลทำ นะครับ พอมวลชนเพียงพอเท่านั้นแหละอะไรก็หยุดไม่อยู่ ทีนี้ สิ่งเดียวที่ต้องทำได้ก็คือหนีนะ ขับไล่ มันจะไปถึงจุดนั้นหรือเปล่าก็อยู่ที่คนเขมรนะครับผมแต่ว่าที่แน่ๆมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วแล้ว เกิดขึ้นบ่อยๆแบบนี้ นะผมว่าทุกอย่างก็น่าลุ้นน่าเชียร์เหมือนกันครับทุกคนคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ทุกคนลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับผม